เอาโลกความเป็นจริง
เออ
นะครับ เราไม่โลกสวยกัน
ทำไมอ่ะเดี๋ยวออกกำลังกายเดือนเดียวขอ six pack เลยไม่ได้ไงอ่ะ
เอาโลกความเป็นจริง
เออ
นะครับ เราไม่โลกสวยกัน fat แบบ 3%ผมถามคำ fat 3%มึงคุมไม่ได้ทั้งปีอ่ะมึงบ้าเปล่ากล้วยเอ้ยแม่ สำหรับคนที่ออกกำลังกายหนักๆแบบผม สิ่งสำคัญไม่ใช่การฝึกหนักเพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับ แต่มันคือเรื่องของการฟื้นตัว แล้วก็เรื่องของสมาธิที่เราจะใช้ในการฝึกของเราด้วยเช่นกัน นี่คือ Diip CBD Gummy ตัวช่วยของผมในการฟื้นตัวหลังออกกำลังกาย ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อลดความตึงเครียดทำให้ผมนอนหลับได้ลึกขึ้น ฟื้นตัวได้เร็วขึ้น และถ้าต้องการการโฟกัสระหว่างฝึกที่มากขึ้นนี่เลยครับ Diip CBD Oil แค่หยดใต้ลิ้นก่อนออกกำลังกายทำให้รู้สึกสมาธิดีขึ้น และโฟกัสได้เต็มที่ใครที่อยากฟื้นตัวไวโฟกัสดีทักมาได้ที่ Line @dip6pack ตอนนี้ได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Six Pack Project Podcast นะคะ แล้วก็ขอเชิญทุกคนพบกับโค้ชปูแน่นจักรินบุญลาภ
กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งครับ กับรายการ Six Pack Project Podcast รายการดีๆ ที่เรามาคุยเรื่องฟิตเนสในธีมที่มีชื่อว่าเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นกัน นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็เป็นหัวข้อที่จึ้งอีกแล้วนะครับ
จึงสุดๆ หัวข้อเนี้ย
คือต้องบอกก่อนว่าไอ้ประโยคนี้นะไอ้ประโยคนี้ทุกคนผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยินนะครับผม เขาจะมีการแบบเหมือนทักเรานะเรื่องของการออกกำลังกาย แต่จริงๆแล้วเชี่ยมึงแซะกูเหรอไอ้บ้า เขาพูดอะไร
แซะ100%บอกเลย
แซะหรอ <laughs> อ่ะแซะว่าอะไรครับผมคำนี้ที่เจ็บจี๊ดเลยในใจ
ออกกำลังกายมาตั้งนานแล้วเนี่ย ไม่เห็นผอมเลยอะ
กล้วยเอ้ยแม่
<laughs>
ซึ่งคำพูดนี้นะครับเป็นอะไรที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินโดยเฉพาะยิ่งคนที่คือจากเดิมเนี่ยเคยอ้วนหรือว่ากำลังอ้วนอยู่ หรือว่าพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วพอออกกำลังกายปุ๊บนะครับก็เริ่มมีคนรอบข้างสังเกตเห็นเราว่าเราออกกำลังกายนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นแฟนเราเป็นพ่อแม่คนในครอบครัว
อืม อืม อ่า
ต่างๆนานา
เออ
จะเริ่มทักว่าเฮ้ยมึงออกกำลังกายมาตั้งนานแล้วจ้างเทรนเนอร์ไปเท่าไหร่นะ
อ่ะ
จ้างไปเท่าไหร่
ไงแสน
แบบไม่ต้องแสนหรอกแบบ
<laughs> เออ
4-5 หมื่นเหรอเนี่ยออกมากี่เดือนแล้วนะ
เออ
3-4 เดือนไม่เห็นผอมเลยอะ
หน้าคนถามอะ คนถามแบบรูปร่างดีมากใช่ผอมมากใช่
คือต้องบอกอย่างนี้กันว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งคลาสสิกที่ทุกผู้ทุกคนเนี่ยมีโอกาสได้พบได้เจออยู่แล้ว
<laughs> เออ คือเอาจริงอะสังคมไทยเอางี้ดีกว่า
เป็นสังคมแห่งการเหยียบย่ำซ้ำเติมนะบอกเลยครับเอาอะไรไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ มันเป็นสังคม <laughs> มันเป็นสังคมที่แบบว่า ไม่รู้จะชวนคุยขิงข่าอะไรไงก็จะต้องแบบอ่ะอ้วนขึ้นหรือเปล่าผอมลงไหมอันนี้มันก็เป็นอีกเลเวลหนึ่งที่เขารู้
อ่า
routine เราว่าเราออกกำลังกาย
อืม
เขาก็เลย add up ไง
อืม
<laughs>
Add up ขึ้น มา
add up ขึ้นมาว่าแบบมีคำสร้อยว่าแบบเฮ้ยก็เห็นไปยิมไม่เห็นผอมเลยอ่ะ อย่างเงี้ย
นี่ครับซึ่งจริงๆมันก็มีปัจจัยหลายอย่างครับที่คนคนหนึ่งเวลาที่ออกกำลังกายเนี่ยแล้วเขายังไม่ผอมในทันที
อืม
ซึ่งเราจะมาพูดกันหลายๆแง่มุมเนาะเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดนี้นะครับเราจะได้มี
อ่า
mindset ที่ถูกต้องว่าเวลาที่เราได้ยินคำคำนี้เข้ามาในหูเราเนี่ย
เราควรจะรู้สึกไงวะ
เรา ควรรู้สึกยังไง
เออ
เราควรรู้สึกน้อยไหมเราควรต้องปรับปรุงนู่นนี่นั่นไหมอะไรเงี้ยครับซึ่งมันจะมีข้อดีข้อเสียแล้วก็มีแง่มุมที่เราควรจะต้องมาทำความเข้าใจกันก่อน
อ่า อืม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  อืม
พูดถึงแง่มุมที่หนึ่งก่อนก็คือ ถ้าเขาทักมา ว่า ทำไมออกกำลังกายแล้วไม่ผอมเลยผมอยากให้ทุกคนลองย้อนนึกถึงเรื่องของเป้าหมายที่เราเริ่มทำตั้งแต่แรก
อืม
ว่าเราเริ่มออกกำลังกายเพราะอะไร
อืม
ในบางคนนะครับคือไม่ได้ต้องการผอม บางคนต้องการที่จะมี
สุขภาพที่แข็งแรง
ร่างกายที่แข็งแรงสุขภาพที่แข็งแรง
อืม มีความฟิต
มีความฟิตต้องการที่จะมีผลเลือดที่ดีแล้วก็ต้องการให้ตัวเองเนี่ยนะครับห่างไกลจากโรคร้าย
อืม อืม
บางทีคนกลุ่มนี้จะไม่ได้สนใจเรื่องของรูปร่างหรอก
อืม
แต่บางทีอ่ะไอ้คำพูดของคนพวกเนี้ยมันจะเข้ามาบั่นทอนเราเว้ยแล้วรู้สึกว่า
เออ
เฮ้ยหรือมันจริงวะกับการที่แบบเอ้ยกูก็ออกกำลังกายมา 3-4 เดือนแล้ว ทำไมกูไม่ผอมล่ะแต่คุณลืมนึกไปว่าคุณเริ่มทำมันเพราะอะไร
อ่า
บางทีเนี่ยเราไปดูพอดแคสต์ที่แบบเห็นคนที่อายุ40ต้นๆเป็นสโตรกกันแล้วเป็นโรคหัวใจแล้ว
อืม อืมอืม
บางคนเนี่ยนะครับอย่างเพื่อนเราเนี้ยคือจู่ๆอยู่มาวันนึงไอ้เชี่ยตุย จากโรคแบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่มีสัญญาณอะไรบอกล่วงหน้าเลย
อืม
มันก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมเราถึงอยากจะลุกขึ้นมาออกกำลังกายกันหรือว่าอยากจะลุกขึ้นมาควบคุมอาหารหรือว่าดูแลตัวเองกันแต่ปรากฏว่าพอมันมีแบบ
ใช่ อืม
energy ด้านลบมันเริ่มเข้ามาหาเรามันคลืบคลานเข้ามาครับมันเลยกลายเป็นว่าเรารู้สึก นอยๆแล้วก็รู้สึกท้อแล้วก็สุดท้ายคือถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จักที่จะ ฟังหัวใจตัวเราเองว่าเราเริ่มเพราะอะไรนะครับส่วนใหญ่ก็เริ่มเลิก
อืม
ก็เลิกกันไปหรือว่าก็กลับไปแบบโวยวายเทรนเนอร์ว่าแบบทำไมมึงไม่ทำให้กูผอมอะไรนู่นนั่นคือจริงๆอ่ะบางทีอ่ะคุณลืมไปว่าคุณเริ่มไปเพราะอะไร นะครับนี่คือหัวข้อแรก
อืม อืม
มาในหัวข้อที่2ก็คือเป็นในส่วนของเรื่องการสร้างกล้ามเนื้อ บางทีเนี่ยนะครับโปรแกรมของการที่จะผอมเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจู่ๆเราจะเล่นกัน3เดือนแล้วแม่งผอมเลยเว้ยมันไม่เหมือนกับในโลกอินเทอร์เน็ตบอกก่อนโลกอินเทอร์เน็ตแม่งน่ากลัวอย่างที่ว่าอะไรป่ะคนแม่งชอบโชว์ผลลัพธ์ที่เร็ว
ไม่บางทีมันเป็นแค่ผลลัพธ์ของการแบบเทคนิคการถ่ายภาพและการตุ้งรูปจ้ะ เข้าใจป่ะ เข้าใจป่ะแล้วเดี๋ยวนี้คือมันเหนือขั้นไปกว่านั้นคือการที่มีแอปที่แบบสามารถถ่ายคลิปแล้วก็คือใส่ฟิลเตอร์ให้ผอมได้ในแบบในคลิปวิดีโออ่ะ
<laughs> จริง ใช่
คือตอนเนี้ย แม่งไม่มีอะไรจริงหรอเว้ย
โอ้ยเดี๋ยวนี้มันมีชุดที่แบบว่าชุดของผู้หญิงอะที่คือแบบใส่แบบ
อันนั้นมีตั้งนานแล้วอันนี้เพิ่งเปิดคลิปให้ดูคือจะเป็นคลิปแบบว่าผู้หญิงฝรั่ง
ที่แบบโอ้ นะฮะ
อ่ะเขาจะแบบว่าโชว์แบบตอนรูปแรกก็คือเป็นหุ่นที่แบบหุ่นสวยมากก็คือแบบว่า
อืม
ALS เลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาก็แค่ดึงกางเกงขึ้นอ่ะ
อืม
ปิดพุงอ่ะแต่พอเขาดึงกางเกงแบบว่าเอาลงนิดนึงก็คือ
ใช่ อืม
เห็นพุงแล้วตกใจอะ
บอกเลยว่าเส้นจังกลัว
ซึ่งเขามันไม่ใช่ภาพ before after แต่คือมันเป็นแบบเทคนิคการถ่ายภาพอะทุกคนเออเออ
ใช่มันเป็นเทคนิคการถ่ายภาพครับ ซึ่งบางทีพอเวลาที่เราดู โซเชียลมีเดียเยอะๆเข้าอ่ะมันหลอนแล้วมันสร้างการเปรียบเทียบระหว่างตัวเรากับตัวเขา มันเลยกลายเป็นแบบเนี่ยมันเกิดเป็นเรื่องวุ่นวายพวกนี้ขึ้นมาแหละ
หรือ แล้วเขาใส่ชุดยิมอ่ะก็คือไงอุ้ย เข้ายิมคือผอมไงแล้วทำไมเธอเข้ายิมเธอไม่เห็นผอมเลยล่ะเออ
อืม ใช่ไหมมันก็เกิดการเปรียบเทียบนี้คือต้องบอกก่อนว่าโลกโซเชียลมีเดียมันมี ข้อเสียตรงนี้แหละ
อ่ามันมีการเปรียบเทียบนะ
คือ สมมุติว่า คนอื่นทั่วไปเนี่ยเขาเห็นแบบในโซเชียลเอ้ยมันเป็นอย่างนี้คนเข้ายิมแล้วหุ่นดีแล้วพอมึงที่เป็นเพื่อนกูเนี่ยคือแบบว่าพอเข้ายิมปุ๊บทำไมมึงไม่เห็นผอมเหมือนคนที่อยู่ในโซเชียลเลย
อืม เอ้า
ใช่ไหมล่ะมันจะเป็นแบบนี้แหละนะครับซึ่งผมบอกคลิปนี้แม่งโคตรมันเลยวะ
เออ
คือผมบอกอย่างนี้นะครับเอาโลกความเป็นจริง
เออ
นะครับเราไม่โลกสวยกันนะครับคนที่มาขายฝันว่าแบบจะทำให้ผอมได้ใน1เดือน2เดือน3เดือนเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของการขายของ
อืม
มันเป็นเรื่องของการตลาดหรือบางทีเนี่ยคนที่มันทำได้จริงๆอ่ะบางทีเขามีกล้ามเนื้อเยอะอยู่แล้ว
เขาก็เลยทำได้เร็ว
เขาเคย diet มาก่อนอยู่แล้วหรือเปล่า
ใช
เขาเค่ยผ่านโปรแกรมของการ diet เพื่อการถ่ายแบบการประกวดมาก่อนหรือเปล่า
อืม
หรือเขามีโครงสร้างของกล้ามเนื้อที่ดีอยู่แล้วเขาเลยเข้าโปรแกรมของการทำ cutting ได้เลย3เดือนผอมนี่คือเราก็เห็นกันเป็นประจำอยู่แล้วสำหรับสายเพาะกายหรือว่านายแบบ
คือเอาเป็นว่าสมัยเนี้ยอันนี้คือเชยไปแล้วตอนนี้เขาจะต้องคิดว่าโปรแกรมร่างทองอ่า
ซึ่งโปรแกรมร่างทองก็คืออะไรรู้ไหมครับเดี๋ยวผมจะเฉลยให้ฟังนะครับฟังให้ดีๆนะครับผมสำหรับคนที่สนใจโปรแกรมร่างทองโปรแกรมร่างทองคือเอาโปรแกรมของสายเพาะกายที่เตรียมประกวดนี่แหละเอามาใช้กับคนธรรมดา
<laughs> เออ ก็แค่นั้นเอง
มันแค่นั้นเองทำอะไรบ้างอะ diet แล้วก็ไต่ cardio ขึ้นไปใช่ปะ
ก็คือ cardio แบบยับยับเลยอ่ะเออ
ยับแบบค่อยๆไต่ขึ้น250 300 350นาทีจนกระทั่งถึงแบบ600-700นาที
ก็คือ cardio วันละสองรอบอะเช้ารอบเย็นรอบอย่างเงี้ย
ใช่ ไม่ผอมได้ไงไม่ lean ได้ไงจริงไหมครับแต่ว่าอาหารมันก็ต้อง
อืมใช่
on point ด้วยซึ่งโค้ชก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการควบคุม
อ่าใช่ใช่ ถูกต้อง
ในทุกองค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฝึก weight training
อืม
การควบคุมอาหารแล้วก็การ cardio ซึ่งการฝึก weight อะค่อนข้างหนัก cardio อะหนักอยู่แล้วเพราะงั้นตัวของ nutrition มันต้อง support ตัวของ weight กับ cardio นี่คือเป็นสายเพาะกายที่เราทำร่างทองกัน
อืม
แต่ว่าคือมันจะมาทำแบบนี้กับทุกคนไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมเพ้ราะร่างทองมัน
ไม่ได
maintain ไม่ได้
ถูกต้อง
มัน maintain ระยะยาวมากๆไม่ได้
อืม
บางคนแบบ fat แบบ 3% ผมถามคำ fat 3% มึงคุมไม่ได้ทั้งปีอย่างมึงบ้าเปล่า
<laughs>
มันเป็นไปไม่ได้ครับผมครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าสมมติ
เออ
fat 7-8% อะไรเงี้ยยังพอได้นะครับแม้แต่แดนวอลเลเวตเองอะที่แบบเคยทำร่างทองมาก่อนยังบอกเลยว่าการ
อ่า
maintain มันเป็นเรื่องที่ยาก
เขาก็ต้องมีชีวิตอยากจะไปกินข้าวกับน้องแพตตี้มั่งไหมล่ะเออ
ใช่ไหมล่ะแต่ว่าคืออย่างน้อยคือแบบมีโปรไฟล์ว่ากูเคยทำได้มาก่อนอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่แบบเขาทำอาจจะเป็นความต้องการของเขานะครับแต่ว่าทีเนี้ยพอมาย้อนมาถึงตัวเราเนี่ยนะครับเราเป็นหนอนน้อยเราไม่มีกล้ามเนื้อมาก่อนเราไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนเราไม่เคยมีพื้นฐานเรื่องของการฝึกอะไรมาก่อนเลยแล้วเราอยากที่จะผอม3เดือนเหมือนเขาผมบอกเลยว่าโคตรจะยากและเกือบจะเป็นไปไม่ได้พูดแบบไม่โลกสวย
อ่า อืม ทำไมอ่ะเดี๋ยวออกกำลังกายเดือนเดียวขอ six pack เลยไม่ได้ไง
คือถ้าเกิดไปเอางี้ผมจะบอกให้ฟังเดี๋ยว
ต้องดูร่างตั้งต้นของตัวเองด้วยเอางี้ดีกว่า
ใช่
เออ
เดี๋ยวจะมี insert ภาพให้มี insert ภาพให้โอเคคุณสามารถที่จะ
<laughs>
lean ลงได้
อุ้ยรูปนั้นน่ะเหรอ
ใช่ <laughs> คุณสามารถที่จะ
อ๋อ
lean ลงได้คุณสามารถที่มีไขมันส่วนเกินน้อยๆได้
อืม
คุณสามารถเห็น six pack ได้แต่คุณจะไม่ต่างอะไรจากเป็ดวสุทัศน์
อ่ะรูปนี้เลยค่ะตึง
ปึ้งเดี๋ยวขอเบลอหน้านิดนึงนะ
เออ
นะ <laughs> ครับก็คือพอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับมันออกมามันเหี้ย
อุ้ย
เอาพูด
เออแต่เฮียจริงนะรูปเดียว
มันเหี้ย จะอยาก lean ไปทำไมเพราะงั้นเนี่ยเทรนเนอร์ที่เขามีความรู้กันเนี่ยหรือว่าโค้ชที่เขาแบบว่ามองถึงภาพรวมหรือว่ามองถึงความสวยงามของลูกค้า
อืม เออ
ว่าแบบคุณออกมาทำออกมาปุ๊บเนี่ยนะครับทำยังไงไม่ให้ออกมาเป็นเปรตวสุทัศน์
ก็คือบางคนอ่ะ mindset คือแบบว่าผอมเท่ากับ six pack ก็คือแต่มี six pack แต่คือไงอกคือไงแบนแตดไหล่คือไงไม่มีลู่เลยอย่างเงี้ย
คือต้องบอกอย่างนี้คลิปนี้อาจจะดราม่าก็ได้นะเว้ย
เออ ไม่เป็นไรอันนี้เราจอยๆเราจอย
<laughs> แต่ว่า ประเด็นคือ สิ่งที่เราจะทำกับนักเรียนของเราอะ
ๆอ่า
แรกเริ่มเลยเนี่ยคือเรื่องของการสร้างในส่วนของมวลกล้ามเนื้อพื้นฐานขึ้นมา
ซึ่งการสร้างกล้ามเนื้อมันไม่ได้สร้างภายในแบบว่าอาทิตย์สองอาทิตย์นะจ๊ะทุกคน
ใช่ ฟังผมให้ดีนะครับสร้างกล้ามเนื้อพื้นฐานขึ้นมา ไม่ได้บอกให้คุณไปสร้างกล้ามเนื้อเหมือนนักเพาะกาย
อืม อ่า
นะครับเพื่อให้โครงสร้างของคุณเนี่ยนะครับมันมีความสมบูรณ์มากขึ้นมีความสวยงามมากขึ้นแต่สิ่งที่เรามองไปไกลกว่านั้นคือเรื่องของระบบเผาผลาญพื้นฐานของร่างกายของนักเรียนของเราบางทีนักเรียนของเราเนี่ยอยู่ในโปรแกรมของเรามาสักประมาณ4สัปดาห์8สัปดาห์เฮ้ยทำไมไขมันไม่ลงเลยน้ำหนักไม่ลงเลยอะไรเงี้ยนะครับต้องบอกก่อนนะครับถ้าอยู่ในช่วงเฟสเนี้ยนะครับ
อ่า
1-3 เดือนเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่เราพยายามที่จะสร้างมวลใหม่ขึ้นมา
อืม
ในรูปของ metabolic tissue ก็คือเนื้อเยื่อในการเผาผลาญซึ่งมันต้องใช้เวลา และความเข้าใจนะครับแน่นอนว่าในช่วงแรกนะครับจะมีในส่วนของการทำ recomposition คือการปรับองค์ประกอบร่างกายคือการเพิ่มขึ้นของมวลกล้ามเนื้อและการลดลงของมวลไขมันแต่น้ำหนักตัวและขนาดตัวของคุณมันจะยังเดิมๆอยู่
พอคนอื่นเขาเจอเราเนี่ยเขาก็เลยทักไงว่าแบบเฮ้ยทำไมแบบออกกำลังกายมาตั้งนานไม่เห็นผอมเลยเพราะว่าเขาไม่รู้ไงว่าเรากำลังทำอะไรอยู่
ใช่ยิ่งถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มีไขมันส่วนเกินเยอะและมีกล้ามเนื้อน้อยยิ่งไปกันใหญ่เลยคือมันจะแทบไม่เห็นอะไรเลยในช่วงประมาณ 3-4 เดือนแรก
มันจะเหมือนไม่มีอะไรแตกต่างแต่คือคนที่รู้ว่าแตกต่างก็คือตัวเรานั่นแหละเพราะเรารู้ว่าแต่ละวันน่ะเราทำอะไรบ้าง
ใช่ และอีกอย่างหนึ่งคือสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่า เราเปลี่ยนแปลงจริงคือการวัดองค์ประกอบร่างกายของเรา
ถูกต้อง
เราจะเห็นว่าตัวของกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันค่อยๆขึ้นมา
อืม
ซึ่งมันคือเป็นแบบนั้นแหละกล้ามเนื้อมันจะค่อยๆขึ้นมาครับ
อืม
และไขมันมันจะค่อยๆลดลง
เอาจริงๆ ถ้าไม่มีเครื่องวัดองค์ประกอบร่างกายสายวัดบ้านๆของเราเนี่ยแหละ สามารถวัดได้นะ
ใช่ก็สามารถใช้วัดได้
วัดเป็นเซนอะไรอย่างเงี้ยเออมันจะค่อยๆเปลี่ยนแปลง
ใช่ครับ ซึ่งเราจะรู้สึกว่าตัวเรากระชับขึ้น
ใช่แต่น้ำหนักเราอาจจะเท่าเดิม
ตัวแน่นขึ้น ใช่
อืม
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit 2 เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit 2 ครับผมเพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit 2 ครับผมแล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit 2 ครับอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับแต่ก็จะมีอีกกรณีหนึ่งก็คือคนที่เป็น newbie หรือว่าคนที่เป็นมือใหม่
อืม
เขาจะมีการเติบโตของกล้ามเนื้อที่ค่อนข้างเร็วแต่ไขมันมันยังลงเร็วไม่ทัน
อืม
มันกลายเป็นว่าเดิมทีเนี่ยตัวของขนาดของแขนเขาสมมตินะแขนเขาขนาดประมาณนี้ใช่ไหมครับ
อ่า
ไขมันมันยังไม่ลงแต่ว่าไอ้แกนกล้ามเนื้อที่มีอยู่ข้างในอ่ะ
โตแล้ว
มันหนาขึ้นมาปุ๊บมันก็เลยแบบดันเนื้อมาบึ้ม
โอ้ยอ้วนขึ้นหรือเปล่า
เชี่ยอ้วนขึ้นหรือเปล่าน้อยแยกอะไรเงี้ยคือจริงๆอ่ะคุณอ่ะ
อืม
ทำมาถูกทางแล้วคือคุณมีความแน่นตัวของกล้ามเนื้อมากขึ้นบางทีคนจับมันไม่ชอบนะคือแบบเฮ้ยจับไปทำไมตัวมันแน่นไปหมดเลยวะอะไรเงี้ย
เขาชอบจับแล้วเหลวๆเงี้ยเหรอ
คือมันแทนที่จะเล็กลงไงแต่กลายว่ามันแน่นแล้วมันหนาขึ้นแล้วแบบจับแล้วมันเต็มมือมากขึ้น
<laughs> อ๋อ อ่าอ่า
คุณต้องให้เวลากับร่างกายของคุณในการปรับให้มันมีตัวของกล้ามเนื้อเพิ่มมากขึ้นและคุณค่อยรอเวลาให้ตัวของไขมันส่วนเกินมันค่อยๆลดลง
อืม อืม
ผ่านการควบคุมอาหารแล้วก็ผ่านการ cardio
อืม
ซึ่งมันต้องใช้เวลา
อืม
ใช่ไหมครับแต่บางทีเพื่อนเราพ่อเราแม่เราแฟนเราผัวเราเมียเรามัน
<laughs>
ไม่เข้าใจ process นี้
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจก็เลยกลายเป็นว่าทำไมอ่ะออกมาตั้ง 2-3 เดือนแล้วไม่ผอมลง
น่ะบางคนแบบออกมาเป็นปีๆแล้วทำไมไม่เห็นผอมเลยอ่ะ
ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะดาราท่านหนึ่งชื่อพี่ตั๊กบริบูรณ์
อ่า
พี่ตั๊กเนี่ยเขาเป็นคนที่มีกล้ามอยู่แล้วนะครับ
อืม
เป็นคนที่ออกกำลังกายมาก่อนอยู่แล้ว แล้วพอเขาเข้าโปรแกรมร่างทองปุ๊บมันก็คือเข้าได้เลยไงเพราะว่าเขามีโครงสร้างของกล้ามเนื้อที่โอเคอยู่แล้ว
อืม
เขาแค่ไปรื้อฟื้นแล้วก็เขาไปเข้าโปรแกรมในเรื่องของการคุมอาหารแล้วก็ในการ diet เขาสามารถผอมได้ในช่วงเวลาที่แบบจำกัดไว้ล็อกไว้แต่ถ้าเกิดว่าเราลองไปย้อนวัดดวงประกอบร่างกายของเราอะถ้าเกิดว่าในเครื่องมันบอกว่ากล้ามเนื้อน้อยอย่างเงี้ย
อืม <laughs>
กล้ามเนื้อน้อยเปอร์เซ็นต์ของกล้ามเนื้อมันน้อยนิดเดียวไขมันสูงลิบอย่างเงี้ยโอ้โหบอกเลยว่าคุณต้องใช้เวลาและคนส่วนใหญ่ล้มเลิกไปเป็นเพราะว่าเขาไม่เข้าใจ process นี้
เพราะว่าระบบเผาผลาญก็ช้าเนาะเออ
ใช่และประกอบกับมีเสียงที่มันกระแทกเข้าหูมาเนี่ยทุกวี่ทุกวันเนี่ย
มันท้อใจเหลือเกิน
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือบอกเลยว่าเรากำลังทำงานที่สร้างคุณภาพของเราอยู่ทำให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีมีโครงสร้างของร่างกายที่ดีแล้วก็มีระบบเผาผลาญที่เร็วแบบยั่งยืน
อืม
เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าบ้านสวยๆมันต้องใช้เวลาในการสร้างครับ
อืม
มันไม่ใช่ว่าจะทำวันสองวัน เพราะงั้นน่ะถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจสิ่งนี้ไม่ว่าใครจะพูดอะไรใส่หน้าคุณก็ตาม คุณไม่มีวันที่จะหวั่นไหวแน่นอนผมบอกเลย
อืม
เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับ mindset แล้วก็ความเข้าใจว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเรามัวแต่ไปหวั่นไหว เอ้ยจริงว่ะรู้สึกน้อยใจบางคนนอนร้องไห้นะครับ เรื่องเนี้ย ใช่ปะ
ไม่เห็นต้องสนใจแบบว่าคำพูดของชาวบ้านเลยเอาจริงๆแล้วอะเขาพูดแล้วนะเขาก็ผ่านไปเออชีวิตมันคือชีวิตเราถูกปะ
เออ อืม ใช่ จริงครับผม
เออ
และอีกอย่างหนึ่งผมจะบอกให้ว่าในยุคนี้นะ ยุคปัจจุบันนี้นะครับคำว่าผอมอะแม่งเชยแล้ว
จริง
แม่งเชยแล้ว
เออ
คือแบบ คือกูไม่ได้อยากผอมเว้ย เอาพูดตรง
อ่ะถูกต้อง
กูไม่อยากผอม โอเคป่ะครับคือผอมเนี่ยนะครับ
อืม
มันแปลว่าอะไร แปลว่าเราต้องไง น้ำหนักตัวน้อยๆ ตัวเล็กตัวน้อยอย่างเงี้ยเหรอไง
อ่ะ ไง ไงเอวแบบว่าเอว20
เออ <laughs> นั่นคนเหรอ <laughs> เออ อะไรเงี้ยนะครับผมหรือแบบ
<laughs> เออ
คือแบบทรงแบบผอมๆ แบบเหมือนไอดอลญี่ปุ่นสมัยก่อนเมื่อแบบประมาณร่วมๆ30 ปีที่แล้วอะไรเงี้ย
อ่า
มันก็แบบไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวนี้มันยุคมันพัฒนาไปถึงไหนแล้ว
อืม
ผู้หญิงเดี๋ยวนี้นะครับ
อืม
ผอมเกินไปก็ดูกลายเป็นว่าไม่แข็งแรง ดูสุขภาพไม่ดีด้วยซ้ำ
หรือว่าคนที่ดูผอมอ่ะคือถ้าไปรู้จักจริงๆอ่ะบางคนอ่ะที่ดูผอมเยอะมากในสมัยเนี้ยเขาเข้ายิมกันทั้งนั้นนะเขาสร้างกล้ามเนื้อนะ
อืม อืม
แต่คือถึงทรงเขาจะเป็นทรงผอมแต่คือเขามีกล้ามนะจ๊ะ
อืม ครับ
เออ
แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ คือมันก็จะมีแบบนี้ คือสมมติว่าอยู่กับเทรนเนอร์หรือว่ากับผู้เชี่ยวชาญดีๆอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าโดนสังคมรุมเร้าว่าแบบเฮียมึงเล่นมาตั้ง 3-4 เดือนแล้วไม่เห็นผอมเลย
อืม
นอยแดก สรุปคือก็ไปเข้าสู่ลัทธิอันอื่น ที่เป็นกินอาหารเสริมแทนข้าว
<laughs> อ๋อ
ไปสู่ลัทธิที่แบบว่าตัดแป้งสุดโต่งอ่ะอ
กิน meal replacement อย่างเดียว
ยู่ลัทธิยอนั่นแหละ
อ่า
<laughs> นั่นแหละนะครับ ต่างๆนานาครับผม มันก็เลยกลายเป็นว่าเราก็ไปเข้าสู่ลูปของการคุมอาหารแบบสุดโต่ง โดยที่เราไม่เข้าใจเรื่องของ physiology ของร่างกายของเรา
แล้วก็คือไงคอเลสเตอรอลกับไตรกลีเซอไรด์คือสูงลิบน่ากลัวสุด
ใช่ สิ่งที่ผมเจอบ่อยมากๆ คือ เฮ้ย ผอมจริง
ๆอืม
ผอมจริงๆครับผอมจริงๆ
แล้วผลเลือดอ่ะ
แต่ผลเลือดพัง
เออ
โทรม
อืม
มีอาการผมร่วง
อืม
นอนไม่หลับ มีความเครียดนะครับ
อืม
หรือในบางกรณีเนี่ยนะครับ คือผอมอยู่ดีๆเว้ย และผ่านไปแค่แบบ 3-4 เดือน
อืม
กลับมาเจออีกทีคือแบบ inflate แล้ว บานกลับมาแล้วเพราะว่าระบบเผาผลาญมีปัญหา
อืม
หรือเขาทนอยู่ในโปรแกรมแบบนั้นไม่ได้ แล้วเขากลับมากินตามปกติ แล้วมันก็คือดีดขึ้นมาเนื่องจากว่าเจอกับภาวะ yo-yo effect
ก็คือดีขึ้นมาหนักกว่าเดิมอีก
ใช่ ที่พูดว่าฉากๆแบบนี้ได้เพราะว่าเจอมันมาเยอะมากๆแล้วอยู่ในวงการนี้มาแบบเป็น10กว่าปีแล้วอะเราเจอสิ่งนี้มาเยอะแล้วว่ากับการที่แบบเฮ้ยคนตั้งใจที่แบบคุมอาหารหรือออกกำลังกายเพื่อผอม
อืม
cardio แบบบ้าคลั่ง
อืม
อะไรเงี้ย คุมอาหารแบบบ้าคลั่งใช่ป่ะพอทำสองอย่างนี้หรือว่าบางทีเนี่ยนะครับกิน อาหารนิดเดียวกินข้าวนิดเดียว กินแต่อาหารเสริมเป็นตับอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือบอกเลยว่ามันก็ไม่ได้
อืม
work ขนาดนั้น แน่นอนว่าคุณจะมีน้ำหนักตัวที่ลดลงบนตาชั่งของคุณ เห็นเห็นแล้วเป็น 10 10 กิโลผมบอกเลย
อืม
การันตีเลยว่าคุณสามารถเอาลงได้เป็น 20-30 กิโลจากการที่คุณทำพฤติกรรมแบบ cardio แบบสุดโต่งคุมอาหารแบบสุดโต่งคุณสามารถทำได้ คุณสามารถผอมได้ คุณสามารถที่จะทำให้คนอื่นๆเนี่ยหุบปากได้ จากการที่คุณผอมลงครับ แต่สุดท้ายสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือ 1 คือคุณอาจจะมีความแปรปรวนของฮอร์โมน 2 คือโครงสร้างของกล้ามเนื้อคุณมันจะพังทลายลง 3 คือถ้าเกิดว่าในระยะยาว long term พอคุณอายุแบบ 45-50 ไปแล้ว กล้ามเนื้อมันมีน้อยมากๆแล้ว คุณคิดว่าคุณภาพชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไร โอ้โหเป็นไงล่ะเป็นชุดไหมล่ะ
แล้วเอาจริงๆอ่ะถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะผอมแค่ไหนที่เรียกว่าผอมเหรอ
มัน
อ่ะผอมแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันปะ
อืม
เออคือผอมแล้ว <laughs> ผอมลงแล้วก็ไม่ได้แปลว่าผอมสำหรับบางคน
จริง
คือความพอใจมันอยู่ที่ตัวเราเองนั่นแหละ
ผมมีนักเรียนคนหนึ่งครับ <laughs> ที่เป็นผู้หญิงนะ
อ่า
รักษา body fat อยู่ที่ 13-14% ตลอดทั้งปีใช่ครับ
สุดยอดจริง
แล้วพอเขาไปเที่ยวต่างจังหวัดมีไปสังสรรค์กับเพื่อนใช่ไหมครับ
อืม
แล้วไม่ได้ออกกำลังกายสักประมาณแบบเหมือนอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรเงี้ย แล้วก็กลับมาแล้วก็วัดองค์ประกอบร่างกาย
อ่า อืม
ไขมันขึ้นมาเป็นแบบ 16% 17% แบบ
กรี๊ด
เฮ้ยฉันอ้วน แกฉันอ้วน
<laughs>
พี่
แล้วฉันล่ะ <laughs> แล้วฉันล่ะ
เส้นเลือดยังย้ำอยู่เลย <laughs>
<laughs> เออ
คือเพราะงั้นอะ คำว่าคือผมก็จะบอกว่า beauty standard
มัน
มันไม่มีอยู่จริงนะเว้ย คือหมายถึงว่าแบบ standard ที่แท้จริงของการผอม หรือรูปร่างดีมันไม่มีอยู่จริง
หรือว่าภาพที่เรามองตัวเองกับภาพที่คนอื่นมองเราจริงๆอะเอาจริงๆอะก็คนละมาตรฐานกันนะ
ใช่ มันคนละมาตรฐานกันครับ
เราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเราไม่เห็นผอมเลยอะแต่มันมีคนมากมายที่มองเข้ามาคือถ้าเราเป็นคนที่ออกกำลังกายจริงๆอะนะเขาอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยหุ่นเราแบบสวยเนาะดูแบบนักกีฬาดูสุขภาพดี
อืม อืม
อย่างเงี้ย
อืม
แต่ในขณะที่เราอะตีอกชกหัวแบบเชี่ยแม่งมีคนทักว่าออกกำลังกายแล้วไม่ผอมกูต้องผอมเบอร์ไหนว่าจะผอมแบบดาราอะไรเงี้ยมันก็เราไม่ใช่ดาราเนาะเราเป็นคนแบบไม่ได้เอาแบบเอารูปร่างที่ต้องเข้าไปอยู่ในกล้องแล้วแบบน้ำหนักเพิ่มขึ้นอีก5
ใช่ อืม อืม ใช่
กิโลในหน้ากล้องอ่ะ
ผมจะบอกอะไรให้
นึกออกวะ
ผมจะแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวให้ฟังครับ
เออ เออ
ตอนที่ผมแบบ body fat แบบแห้งมากๆ ช่วงแบบใกล้ประกวดแล้วอีกประมาณแบบเหมือนเหลืออีก3วันประกวดอย่างเงี้ย
เออ
แล้วแบบผมถอดเสื้อเช็คสภาพในยิมใช่ไหมคนจะแบบ
อืม
โอ้โห โค้ชปู เชี่ย หุ่นในฝันเลยว่าแม่งแบบสุดยอดเลย lean แห้งชัดมาก
แต่หน้าคือ
หน้าเหมือนแบบเป็นผู้เสพอ่ะ ผมจะบอกให้ว่าผมไม่ชอบตัวเองตอนนั้น
<laughs> อืม
ผมไม่เคยชอบตัวเองตอนที่แบบเหมือนเตรียม
ตอนใกล้ๆวันประกวด
ใกล้วันแข่งเลย เพราะว่าผมโทรมมาก
อืม เออ
ผมโทรมมากๆจริงๆ แล้วแบบผมรู้สึกไม่แข็งแรง
เออ
แล้วผมรู้สึกว่าแบบไอ้เชี่ยกูแห้งไป แล้วรู้สึกว่าตัวเล็กตัวน้อยอะไรเงี้ย
แต่ทุกคนที่เห็นคือแบบอุ้ยสุดยอด
ใช่แต่ส่วนตัวผมอะผมกลับชอบตัวเองอะช่วงสักประมาณ1เดือน
เออ
ก่อนที่จะประกวด คือมันจะมียังมีความเต็มอยู่
อืม
มันยังคงมีรู้สึกว่าแข็งแรงอยู่ มันยังรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแม่งกูแข็งแรงว่ะ แล้วแบบเนื้อมันเต็มอะไรเงี้ย แล้วแบบ
อืม
ทุกอย่างมันดูดีไปหมดใส่เสื้อผ้าสวยทุกอย่างโอเคหมดถอดเสื้อเล่นน้ำทะเลอะไรเงี้ยคือแบบลุยได้หมดอะไรเงี้ยแต่พอมันแห้งมากๆแล้วผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบ
อืม
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปนี้ครับผมนี่คือ L-Leucine ครับเป็นอาหารเสริมประเภทกรดอะมิโนสำคัญที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า BCAA ถึง 4 เท่า ช่วยเร่งการสร้างกล้ามเนื้อ ป้องกันการสลายตัวของกล้ามเนื้อ ลดอาการเมื่อยล้าจากการฝึกหนัก ช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อหลังการบาดเจ็บ และช่วยให้ร่างกายใช้โปรตีนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ต้องการปลดล็อกพลังการสร้างกล้ามเนื้อของคุณ เข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ แต่คนส่วนใหญ่ที่มาเห็นผมอะตอนที่ผม lean อะแบบตอนวันขึ้นประกวดอะ
อืม
เฮ้ยชอบกันใหญ่เลย
อืม
ซึ่ง perception เห็นไหม perception ของผมอะคือผมไม่ชอบวันแข่งของผมแต่ผมอะชอบตัวเองอะมัน1เดือนก่อนที่ผมจะแข่ง
เออ อืม
มันก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ ดังนั้นอะ คุณก็ต้องหาตัวของความชอบของคุณให้เจอ ว่าคุณชอบอะไรแต่ก็อย่าให้มันสุดโต่งมากจนเกินไป
ก็สรุปเลยละกัน
เนาะ อืม
ว่าถ้ามีคนมาทักอ่ะก็ปล่อยเขาทักไป
ใช่
ปล่อยเขาทักไปเอาจริงๆแล้วอ่ะไม่ต้องไปสนใจเนาะไม่ต้องไปสนใจว่าเขาจะพูดว่าแบบเออแบบไม่เห็นผอมเลยอะไรเงี้ยก็ตอบไปแบบ
อืมใช่
ค่ะ
อืมใช่ครับ
เงี้ย
คือ
เออ
การที่เรานิ่งเฉยเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยสามารถ save energy ของเราไว้ได้ แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องไปหัวเสียกับคำพูดของคนอื่น
อืม
เราก็ทำในส่วนของเรา
ใช่
และพอสุดท้ายเนี่ยพอเวลาคุณ
อืม
lean ลงมาจริงๆ คุณมี six pack จริงๆ คุณมีรูปร่างที่ดีจริงๆอ่ะผลลัพธ์เหล่านั้นแหละมันจะไปกระแทกหน้าคนพวกนั้นเอง มันไม่จำเป็นจะต้องพูดอะไรเลย
ใช่
คุณแค่เอา result เอาผลลัพธ์ของคุณอ่ะไปโชว์ให้โลกเห็นว่าคุณทำได้ ไม่ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนครับ6 เดือน 8 เดือนปีหนึ่งไม่สนมันไม่สำคัญ มันสำคัญที่ว่าคุณทำได้สำเร็จหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด คนพูดอะไรก็เรื่องของเขา แต่เรารู้ตัวว่าเราทำอะไรอยู่ และเรารู้ตัวว่าเราอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องแล้ว นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับทุกคนครับผม
อืม
นะครับอย่างไรก็ตามขอให้ทุกคนมีจิตใจที่มั่นคง แข็งแรง และรู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่
ไม่ต้องไปหวั่นไหวกับเสียงแบบเสียงนกเสียงกาที่แบบมาทักทาย
ใช่แล้วครับผมแล้วคุณก็จะมีความสุขอย่างที่คุณไม่เคยสัมผัสได้มาก่อน
เออ
นั่นคือความสงบในใจของคุณนั่นเองครับผมอันนี้ก็อยากจะฝากไว้เลยครับผมวันนี้โค้ชปูแน่แล้วก็โค้ชฝ้ายขอตัวลาไปก่อน
ใช่แล้วค่ะ อืม
แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
บ๊ายบาย